ค่ะ นะคะ เมื่อเราเจอกันกัลยาณมิตรที่ดี ค่ะ นะคะ เมื่อเราเจอกันกัลยาณมิตรที่ดี แม่บ้าน แล้วก็รู้สึกสบายใจมากนะคะรู้สึกสบายใจมากหลังจากที่ขาดการดูแลนะคะชีวิตประจำวันนะคะ รู้สึกปลอดโปร่งมากแล้วก็มีความสุข <laughs> แล้วก็ ทำหน้าที่ของแม่บ้านชีวิตประจำวันนะคะ รู้สึกปลอดโปร่งมากแล้วก็มีความสุข <laughs> แล้วก็ ทำหน้าที่ของแม่บ้านชีวิตประจำวันนะคะ รู้สึกปลอดโปร่งมากแล้วก็มีความสุข <laughs> แล้วก็ ทำหน้าที่ของแม่บ้านนะคะทำหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ ทำหน้าที่ของ เราก็รู้สึกปลอดโปร่งค่ะนะคะ กลับมาเตือนสติ นะคะว่าเราต้องอยู่ ในโลกของความเป็นจริงนะคะเราต้องยอมรับ นะคะ วันนี้เป็นวันที่แฮปปี้ที่สุดค่ะทุกคน หน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะมาใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตก็คือ ได้ให้ข้อคิดและคติเตือนใจนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะในการดำรงชีวิต เราก็สามารถดึงเนี่ย90นะคะ อีก 10% เนี่ย เป็นการดำรงชีวิต ของเรานะคะ เตือนสติ นะคะว่าเราต้องอยู่ ในโลกของความเป็นจริงนะคะเราต้องยอมรับ พอเกษียณอายุราชการมาก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครูรู้สึกปลอดโปร่งที่สุดนะคะ ปลอดโปร่งเนี่ย90นะคะ อีก 10% เนี่ย เป็นการดำรงชีวิต ของเรานะคะ 10% นะคะอีก 10% ให้สิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยให้สิ่งที่ตัวเองอยากทำดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะ ครูก็ยังรักเพื่อนๆเสมอแล้วก็ทำไปแบบนี้ค่ะเจอเพื่อนทุกวันทักทายทุกวัน พอการดำรงชีวิต 90% ของเรานั้นเราได้พบแล้วว่า เราไม่ใช่ทำอะไรผิดนะ เราไม่ใช่ทำอะไรผิด แต่เราจะต้อง คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ เราก็รู้สึกปลอดโปร่งค่ะนะคะ กลับมาดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะ ครูก็ยังรักเพื่อนๆเสมอแล้วก็ทำไปแบบนี้ค่ะเจอเพื่อนทุกวันทักทายทุกวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่แฮปปี้ที่สุดค่ะทุกคน ขาดการดูแลเอาใจใส่หน้าที่ของความเป็นแม่บ้านนะคะ ไปประมาณ3 เดือนนะคะทำหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ ทำหน้าที่ของขาดการดูแลเอาใจใส่หน้าที่ของความเป็นแม่บ้านนะคะ ไปประมาณ3 เดือน ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะเนี่ย90นะคะ อีก 10% เนี่ย เป็นการดำรงชีวิต ของเรานะคะ ยังดำเนินต่อไป นะคะ ยังดำเนินต่อไป แต่สติ ก็เกิดขึ้นมาประมาณ90เราไม่ใช่ทำอะไรผิดนะ เราไม่ใช่ทำอะไรผิด แต่เราจะต้อง คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ เราก็รู้สึกปลอดโปร่งค่ะนะคะ กลับมา พอการดำรงชีวิต 90% ของเรานั้นเราได้พบแล้วว่า เราก็รู้สึกปลอดโปร่งค่ะนะคะ กลับมาค่ะ นะคะ เมื่อเราเจอกัลยาณมิตรที่ดี หน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะมาใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา นะคะ และเราก็ได้ค้นพบแล้วว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เมื่อเราค้นพบแล้วนะคะเตือนสติ นะคะว่าเราต้องอยู่ ในโลกของความเป็นจริงนะคะเราต้องยอมรับ คือสิ่งนี้นะคะทุกคน เฉพาะเงินบำนาญ ก็กินไม่พอเกษียณอายุราชการมาก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครูรู้สึกปลอดโปร่งที่สุดนะคะ ปลอดโปร่งเนี่ย90นะคะ อีก 10% เนี่ย เป็นการดำรงชีวิต ของเรานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา นะคะและเราก็ได้ค้นพบแล้วว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เมื่อเราค้นพบแล้วนะคะ ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะคือสิ่งนี้นะคะทุกคน เฉพาะเงินบำนาญ ก็กินไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันอะไรแล้ว วันอังคารวันพุธวัน พุธหรือเปล่าคะทุกคนใน สัจธรรม จริงๆของชีวิตนะคะดึงสติกลับมาให้ได้นะคะ ตอนนี้ครูก็ 10% นะคะอีก 10% ให้สิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยให้สิ่งที่ตัวเองอยากทำสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา นะคะ และเราก็ได้ค้นพบแล้วว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เมื่อเราค้นพบแล้วนะคะหน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะมาใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตก็คือ ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะ เราก็รู้สึกปลอดโปร่งค่ะนะคะ กลับมาแต่สิ่งที่ครู เคยประพฤติปฏิบัติก็คืองานอดิเรกใช่ไหมคะ ก็ ค่ะ นะคะ เมื่อเราเจอกัลยาณมิตรที่ดี พอเกษียณอายุราชการมาก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครูรู้สึกปลอดโปร่งที่สุดนะคะ ปลอดโปร่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันอะไรแล้ว วันอังคารวันพุธวัน พุธหรือเปล่าคะทุกคน หน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะมาใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตก็คือ ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะ ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะ พอการดำรงชีวิต 90% ของเรานั้นเราได้พบแล้วว่าเตือนสติ นะคะว่าเราต้องอยู่ ในโลกของความเป็นจริงนะคะเราต้องยอมรับ ขาดการดูแลเอาใจใส่หน้าที่ของความเป็นแม่บ้านนะคะ ไปประมาณ 3 เดือนใน สัจธรรม จริงๆของชีวิตนะคะดึงสติกลับมาให้ได้นะคะ ตอนนี้ครูก็ ดึงสติของตัวเองกลับมา ได้แล้วนะคะคือสิ่งนี้นะคะทุกคน เฉพาะเงินบำนาญ ก็กินไม่หน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะมาใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตก็คือ เราไม่ใช่ทำอะไรผิดนะ เราไม่ใช่ทำอะไรผิด แต่เราจะต้อง คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะแม่บ้าน แล้วก็รู้สึกสบายใจมากนะคะรู้สึกสบายใจมากหลังจากที่ขาดการดูแลนะคะเตือนสติ นะคะว่าเราต้องอยู่ ในโลกของความเป็นจริงนะคะเราต้องยอมรับ ชีวิตนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองได้นะคะ กลับมาทำแต่สิ่งที่ครู เคยประพฤติปฏิบัติก็คืองานอดิเรกใช่ไหมคะ ก็ ชีวิตประจำวันนะคะ รู้สึกปลอดโปร่งมากแล้วก็มีความสุข <laughs> แล้วก็ ทำหน้าที่ของแม่บ้านพอเกษียณอายุราชการมาก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครูรู้สึก